นะคะ ตามลมหายใจได้เลย ขยับไปหลายๆครั้งนะคะ ใน การเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ ขาที่เรากดลงไปนะ จะมีการหมุนต้นขาเข้าด้านในนะคะ สังเกตความรู้สึกว่าเรารู้สึกที่ตรงไหนนะ เวลากดลงมานะคะ เราก็จะรู้สึกยืดที่บริเวณข้อสะโพกเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีการนะ มันจะช่วยเพิ่มพื้นที่นะ ด้านหลังเชิงกรานนะคะ รอบๆกระเบนเหน็บนะคะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ตามลมหายใจของตัวเองสัก